สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขล่างนะครับที่จะลงให้ดูนะครับ ก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือไม่นะครับ ก็จะมีหลัก 10 3 สูตรเทียบชนนะครับ3สูตรเทียบชนชนกันที่ตัวเดียว หลักหน่วย 2 สูตรเทียบชนชนกันอยู่ 2 ตัว จับคู่ชุดก็ได้ 2 คู่ชุดนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ คำเตือนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลัก 10 ก่อนแล้วกันนะครับ สถิติเทียบชนทั้ง 3 สูตรจากงวดที่ออก 32 นะครับ จากสูตร แรกนะครับที่เข้ามาจากงวดที่ออก 32 งวดแรกนี้ชนกันอยู่ 2 ตัว 3 กับ 6 นะครับ หลัก 10 ล่างนะครับ เลข 3 เข้ามา ชนกันที่เลข 3 นะครับ ตัวเดียว ชนกันที่เลข 8 นะครับ ตัวเดียว 8 5 ชนกันที่เลข 0 นะครับ ตัวเดียว 0 6 ชนกัน 8 กับ 1 นะครับ ออก 8 7 ชนกันที่เลข 2 ตัวเดียวนะครับ ออก 2 0 เรามาดูสูตรนะครับ เทียบชนจากสูตรนี้นะครับ เข้ามาทีหลังเพื่อนนะครับ คร่าวๆนะครับ งวดแรก8บวก1เป็น 9 9บวก1เป็น 10 ได้เลข 10 เอาตัวท้ายก็คือเลข 0 นะครับ 0 เพิ่ม 3 ได้ 3 3 เพิ่ม 3 ได้ 6 6 ตัวนี้ให้บวก 2 นะครับ เพิ่ม 2 เป็น 8 ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ผลรางวัลที่ออก 3 2 หลัก 10 ล่างนะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข 3 แล้วได้ 17 นะครับ 7035 6 3 6 นะครับ เลข 3 เข้ามา 8146 เลข 8 เข้ามา 0368 นะครับ เลข 0 8146 เลข 8 4702 เลข 2 อันนี้เป็นอดีตนะครับปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน5บวก3เป็น8 8บวก3เป็น11นะครับได้เลข1เพิ่ม3นะครับเป็น4 4เพิ่ม3เป็น7 7เพิ่ม2นะครับตัวสุดท้ายเพิ่ม2เป็น9บวก3บวก3แล้วก็บวก2 16มิยอ68นะครับรอดูว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง เรามาดูสูตรที่2นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก6เป็น13นะครับเพิ่มไปทีละ3แต้ม3 6 9 2 4ตัวเหมือนกันนะครับสูตรนี้ หลัก10นะครับเลข3 3 6 9 2 3 6 8 1 4 7นะครับออก8 5 4 7 0 3เลข0เข้ามา2 5 8 1เลข8เข้ามา3 6 9 2เลข2เข้ามา อดีตนะครับปัจจุบันนะครับของงวดนี้3บวก4เป็น7 7บวก4เป็น11ได้เลข1 1 4 7 0 16มิยอ68นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับแล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้ง สูตรที่3นะครับ สูตรนี้เข้ามาก่อน1งวดนะครับ7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น15 5 6 7 8เพิ่มไปทีละ1แต้ม4ตัวเหมือนกันนะครับ เลข5นะครับเข้ามา3 4 5 6นะครับเลข3เข้ามา0 1 2 3เลข3เข้ามา7 8 9 0เลข8เข้ามา7 8 9 0เลข0เข้ามา8 9 0 1เลข8เข้ามา1 2 3 4เลข2เข้ามา ของงวดนี้5บวก3เป็น8 8บวก4เป็น12ได้เลข2เพิ่มไปทีละ1แต้ม2 3 4 5 16มิยอ 68นะครับรอลุ้นว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา ในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลัก10บนนะครับแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยหลัก10เลขหน้าครั้งที่1ถ้าเอา3สูตรนี้มาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ ไม่เห็นนะครับ สูตรที่1 1479สูตรที่2 1470แล้วก็สูตรที่3นะครับ2 3 4 5ตัวเดียวที่ชนคือเลข4นะครับ4ตัวเดียวเพียวๆ16มิย.68จะมาไหมในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะครับ3สูตรเทียบชนนะครับเรามาดู หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี้2สูตรนะครับเทียบชน สถิติเทียบชนจากงวดที่ออก54นะครับ งวดแรกนี่ชนกันอยู่2ตัวนะครับ2กับ4ออก54หลักหน่วยนะครับเลข4เข้ามา ชนกัน2ตัวเดียว6ตัวเดียว ชนกัน5กับ7นะครับเลข5เข้ามา ชนกัน6กับ8เลข6เข้ามา ชนกัน7กับ9นะครับเลข7เข้ามา ชนกันที่เลข0ตัวเดียวนะครับเลข0เข้ามา สถิติ7งวดนะครับ เทียบชนจากสูตรนี้นะครับที่เข้ามาทีหลังสูตรนี้ย้อนกลับไปได้อีก4งวดนะครับสูตรนี้ เข้ามาก่อนนะครับ คร่าวๆนะครับ2บวก0บวก0บวก0นะครับได้เลข2 2 3 4 5เพิ่มไปทีละ1แต้ม4ตัวนะครับ ออก54นะครับเลข4เข้ามา9012นะครับเลข2เข้ามา4 5 6 7เลข6เข้ามา4 5 6 7นะครับเลข5เข้ามา 5 6 7 8นะครับเลข6เข้ามา6 7 8 9เลข7เข้ามา9012เลข0เข้ามา ของงวดนี้3บวก0บวก0บวก0ได้เลข3เพิ่มไปทีละ1แต้ม4 5 6 16มิยอ68นะครับหลักหน่วยล่างนะครับจะมีมาหรือไม่ ตัวไหนจะมานะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 3ครั้ง สูตรที่2นะครับ เป็นตัวเลข4ตัวเหมือนกันนะครับ งวดแรก6บวก6เป็น12 12บวก6เป็น18 18บวก1เป็น19 19บวก3เป็น22ได้เลข2สูตรนี้เพิ่มไปทีละ2แต้มนะครับ บวก2บวก2บวก2นะครับ2 4 6 8เลข4นะครับเข้ามา2 4 6 8นะครับเลข2เข้ามา6 8 0 2เลข6เข้ามา5 7 9 1นะครับเลข5เข้ามา2 4 6 8เลข6เข้ามา3 5 7 9เลข7เข้ามา4 6 8 0นะครับเลข0เข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้นะครับที่เราจะมาลุ้นกัน4บวก4เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก3เป็น15 15บวก4เป็น19ได้เลข9เพิ่มไปทีละ2แต้มก็จะเป็น1 3 5 16มิยอ68จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 3ครั้งแล้วก็มาบวกด้วยหลัก10หลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่2นะครับ ถ้าเราเอามาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตรนะครับหลักหน่วยล่างนะครับ เลข9ไม่มีเลข1ไม่มีมีเลข3แล้วก็เลข5ชนกันอยู่2ตัว ชนกันที่เลข3แล้วก็เลข5นะครับ16 มิย.68 รอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับในนี้หลัก10หลักหน่วย หลัก10 4ตัวเดียว หลักหน่วย3กับ5จับคู่ก็4 3 4 5นะครับ2คู่ชุดนะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ เดี๋ยวสุดท้ายจะมีภาพรวมชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ชุดนี้ยังไม่ใช่ชุดสรุปนะครับก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขล่างนะครับที่จะลงให้ดูนะครับก่อนที่จะรวบรวมสรุปนะครับใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะครับคู่นี้แต่มองว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ2คู่นี้จะมาหรือเปล่านะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ